สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผม Pokpong Island นะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมารีวิว MRE นะฮะ MRE ตัวนี้จะเป็นของอเมริกา อยู่ในหมวดหมู่ขนมหวานนะครับ มีชื่อว่า Yellow Cake With Chocolate Icing มาเป็นถาดแถมเริ่มเทิมเขาก็จะให้มาแค่ 2 อย่างนะ จะมีนี่ช็อกโกแลตไอซิ่งเอาไว้ราดหน้าของเค้กน้ำหนัก 170 กรัม ให้พลังงาน 30 แคลอรี่ ตามนี้หนึบๆดีนะฮะ นี่พระเอกของงานนี้ฮะ น้ำหนัก 850 กรัม ให้พลังงาน 180 แคลอรี่ ด้านข้างของกล่องก็จะระบุเลข 1257 ผลิตในปี 2021 ก็ถือว่าเร็วๆนี้ ถาดนี้นะจะเป็นถาดของโพลีมีขนาดใหญ่แล้วก็แข็งแรงยืดหยุ่นมากๆ สวยดีครับ สีเทาน้ำตาล มาเริ่มแกะกันเลยแพ็คมาดีมาก โคตรแข็ง ต้องใช้มีดแล้วโอ้ว้าว ดูนี่สิครับกลิ่นหอม เดี๋ยวลองชิม อร่อยครับ อร่อยอร่อย ข้างในยังมีถาดอีกนะฮะส่วนข้างในก็จะมีสารกันชื้นครับ นี่ก็เป็นถาดเปล่า ถาดใหญ่พอสมควรเลยแล้วกลิ่นหอม เมื่อกี้ลองชิมตรงหน้าเค้กที่มันติดตรงซองนะครับ อร่อยอร่อยใช้ได้เลย มันปรุงสุกมาให้แล้ว เราไม่จำเป็นจะต้องนำไปอบหรือไปอุ่นใดๆทั้งสิ้น และทีนี้ ราดช็อกโกแลตลงไป เขาก็จะมีรอยปะฉีกมาให้ฮะจากนั้นก็เอาช้อนละเลงครับ ปัดปากเข้าไป น่ากินมากๆ ผ่าแบ่งครึ่ง เสิร์ฟ เต็ม 10 ผมให้ 8 คะแนน ตัวเค้กนุ่มกำลังดี ไม่แข็งเกินไป ไม่แบบนิ่มเกินไปครับ ในส่วนของช็อกโกแลตหวานกำลังดี นี่ฮะ เราก็สามารถที่จะจัดปาร์ตี้ จะเห็นได้ว่าเราผ่าครึ่งมาเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ย กินได้หลายคนเลยนะครับ อย่างมีเพื่อนในสนามรบเนี่ย ไม่สามารถที่จะออกไปซื้อเค้กฉลองวันเกิดได้ใช่ไหมก็เอา MRE ตัวนี้เลยครับ ก็ฉลองวันเกิดเล็กๆน้อยๆในฐาน สำหรับที่ใครชอบคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อรอรับชมผลงานต่างๆเข้ามานะครับ เดี๋ยวจะมีของอย่างอื่นมารีวิวอีกนะครับ โอเคฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ สวัสดี บ๊ายบายครับผม